ข่าวด่วน แจ้งประชาชน ล่าสุด รัฐประกาศแล้ว ผู้สูงอายุและคนทั่วไป เรื่องอะไร ฟังด่วน ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ อย.เตือน ยาชุดหมอยาเภสัช เป็นยาอันตราย ปนเปื้อนสเตียรอยด์ยาแก้อักเสบ แอบอ้างใช้ตรา จี พี โอ องค์การเภสัชกรรม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.เตือน ยาชุดหมอยาเภสัชที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสสุ่มตรวจด้วยชุดทดสอบอย่างง่าย พบยาชุดเป็นยาอันตรายเนื่องจากมีการปนเปื้อนยาสเตียรอยด์และยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส ติดฉลากระบุสรรพคุณโอ้อวดเกินจริง แอบอ้างใช้ตราสัญลักษณ์ จี พี โอ ขององค์การเภสัชกรรม และไม่มียาเภสัชกรประจำร้าน ขณะนี้ได้เก็บตัวอย่างเพิ่มเติมและนำส่งตรวจวิเคราะห์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อยืนยันผล หากตรวจพบมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ยาสเตียรอยด์จัดเป็นยาควบคุมพิเศษ ร้านยาขายได้เฉพาะผู้ป่วยที่มีใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้น แต่ปัจจุบันมีผู้ลักลอบนำยาสเตียรอยด์ไปใส่ในยาชุดหรือนำไปผสมกับสมุนไพร ขายในรูปแบบต่างๆ ทั้งยาลูกกลอน ยาแผนโบราณ ยาประดง ยาผงสมุนไพร ยากระษัยเส้น ทำให้สามารถรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แต่หากใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานานจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ โดยอาการเริ่มแรกจะแสดงอาการผิดปกติที่สังเกตได้ ตั้งแต่มีใบหน้ากลมอูมเหมือนพระจันทร์ มีโหนกที่แก้ม มีหนอกที่คอ ตัวบวม เริ่มมีไตวาย ถ้าหอยุดยากระทันหันอาจจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้ ทั้งนี้หากพบแหล่งผลิตหรือจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายหรือไม่ปลอดภัยในการบริโภค ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย.โทร หนึ่ง ห้า ห้า หก หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ